มื้อนี้มีโอกาส มาเบิ่งของอีก ของพ่อใหญ่ละของลายสามนี่ล่ะเอาก็ถือโอกาสสวัสดีพี่น้อง อ่า เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้พามาเบิ่งของ ลายสาม ของพ่อใหญ่นี่ล่ะ ที่เพิ่นสาน มื้อนี้ก็สานแหวปากเนาะ
อืม
ตอนแหวปาก หน่วย หน่วยที่หกแล้วเนาะตูเนาะหน่วยเนี่ย หลังจากไปทำคลิปของร้อยปอกหา อยู่ประมาณ สามสี่ คลิปห้าคลิป อ่าแล้วก็คลิปอื่นๆนำแหน่ มื้อนี้กลับมา เบิ่งของลายสามพ่อใหญ่นี่ตอน ไผ่กาวแหวปาก
ตอนที่จบ
ก่อนสิได้ม้วนกวดครัว นี่แหละ โอ้หน่วยนี้สิงามอยู่ดอกหน่วยนี้ หน่วยที่หกแล้วเด้อเนี่ยพี่น้องเด้อของ ลายสามลายหน่วยของพ่อใหญ่เนี่ย หน่วยที่หกแล้วเฮาก็ได้เอาให้พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งไปหลายหน่วยอยู่ แต่ว่าคลิปนี้ เป็นคลิปเริ่มต้นของของหน่วยนี้ เบิ่งก่อนว่าสิได้ อันเฮ็ดจักคลิป เฮาสิได้เฮ็ดจักคลิป นี่ละตอนสานเพิ่นก็ได้ <coughs> ทรงของก็งามอยู่ดอกว่า มันก็ขี้ไล่หน่วยเดียวหั่นล่ะว่าพื้นของน่ะเนาะ
อืม
ขี้ไล่ก็หมู่ได้แต่หน่วยเดียวหั่นล่ะ แต่ว่าขี้ไล่ก็ขายได้เบิดแล้วเด้ล่ะ
เงินมาใส่เบิดแล้วบ่
<laughs> เงินก็ใช้เบิดละ ขายเบิดซุหน่วยละห้าหน่วยที่เพิ่นเฮ็ดว่าหั่น หน่วยนี้แล้วแล้วก็
บ่ให้เถอะ
ไม่ตอกยังอีก ยังอีกสิได้อีกหน่วยหนึ่งแม่นบ่
อืม
เออสิได้อีกหน่วยหนึ่ง แล้วอีกหน่วยหนึ่งพุ่นละเพิ่นจั่งค่อยสิ เอา ไปส่งร้านค้าคือเก่าหั่นล่ะ ร้านค้าก็เอาบ่อั้น มีเท่าใดเอาให้เบิดของยามนี้ยามคนใช้ของ
ดอกค้างมันก็ได้เยอะ
หือ
เยอะตัวค้างท่อนน้อยนะ
นี่ว่า
อืม
นี่ดิไม้เพิ่นก็เหลือเท่านี้ล่ะพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วไม้เพิ่นก็ได้ บ่แม่นสิได้อีกสองหน่วยแม่นวะเนี่ยตัว
อืม
ได้อยู่วะสองหน่วย
นั่นแหละ
อืม หน่วยที่เจ็ดที่แปดพุ่นเนี่ย
ซื้อไม้เขา ร้อยหนึ่ง
อืม ซื้อไม้มาร้อยหนึ่ง สานได้แปดหน่วย ไปส่งหน่วยละร้อยห้าสิบ ได้เท่าไหร่ แปดหน่วยก็แปดร้อยแปดห้าสี่สิบพันสองเนาะ
พันสอง
เออได้พันสองโอ้กำไรหลายไป กำไรปานซื้อเลข <laughs> สานของ แต่ว่าหั้งสองมื้อบ่ได้ล่ะจั่งค่อยได้หน่วยหนึ่ง
อืม
บ่แม่นได้ไวปานใดเดะสานของนี่ก็เดะ สั่วสิเห็นเงินร้อยก็เดะ
โอ้มันเฮ็ดไว้บ่ได้เนาะ
เออ สั่วสิจักตอกซั้งตอกซั้งแล้วก็จักตอกสานแล้วก็มาเหลามาสาน
ทั้งจักทั้งสานนำอยู่นี่
อู้
คันจักไว้พอๆแท้มันก็ไว้มื้อละหน่วยได้อยู่
หลายขั้นตอนพี่น้อง อืม
คันเราจักไว้นะ
อืม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยของลายสาม
เราไว้
เอาให้เบิ่ง นี่ตอนแหวปากอะเพิ่นก็สานไปแหวไปดึงแหวออกจั่งซี้ล่ะ
ดึงไปเรื่อยๆ
เออ
อย่าไปอย่ามันหักตัวอ่ะ
เออ ดึงไปเรื่อยๆแม่นบ่
อืม
ดึงแหวออกโลด มันเป็นตอกอัน ตอกติ้วมันบ่ค่อยหักดอกเนาะ
บ่ให้หักหรอก
อืม ครกก็ใส่แต่ที่แรกนั่นล่ะครกน่ะเอาครกใส่ที่แรก
เดี๋ยวรอบนึงสองรอบเอาออกแล้วคกอ่ะ
เออ เพราะมันตั้งตอกมันตั้งได้แล้วก็เราก็เอาครกออก เราก็สานเอาเลยบัดนั้น ดึง
พอตามคกมันบ่แหว
เออคันเอาตามครกคันบ่แหว เพราะว่าเราต้องเฮ็ดแหวกว่าหั้นเดะเฮ็ดแหวกว่าปากครก คันส่ำนั้นอัดงาเข้าไปนี่หลุยปุ๊บลงหลุมพู้นเดะ บ่ค้ำมันบ่มีบาค้ำมัน
อืม
งาสิหลุบลงหลุม ลงในอั่นของพู้นน่ะ เพราะฉะนั้นต้องแหวหลายๆแหวจนแหวเป่งแซ่งพู้นล่ะ อืมแหวปากของ นี่
เหวียเป้งแซง
แบบนี้ล่ะอืม
หมดแล้ว
เบิดตอกสุดนี้พอบ่เนี่ยแหวปากน่ะ
จังหวะนั่นแหละ
บ่พอก็ยังน้อยแหล้วเนาะ
อืม
ว่ามันสิเกือบพอพู้นล่ะ เมื่อเช้านี้ออกไปนาไปเกือปลา
โอ้ต้องพอจ้ะดอก
ไปเห็นบ่อนนอนอยู่เถียงหั้นจักแม่นไผสงสัยหัวหน้าเขียวอยู่ว่ะ <laughs> หัวหน้าเขียวไปนอนอยู่เถียงให้เฝ้าปลาให้บ่วะ
ยันแม่นอยู่
เออ ยายออกไปบ่ได้แล้วมาเว้าสู่ยายฟังโอ้ยข้อยบ่กล้าไปแล้วข้อยย้านหัวหน้าเขียวว่าซั่นเดะ ให้ลองเบิ่งซั้นแหล้วคันหัวหน้าเขียวได้ไปนอนอยู่หั้นน่ะวะ ยุงบ่ซ้อมแกบ่ยังว่าเห็นแต่ผ้าห่ม กับอันน้ำอันชา น้ำชาเขียวหั้นสองขวดอยู่หั้น
อืม
ผ้าห่มกับหมอน แม่นแกไปนอนเมื่อคืนนี้คือว่า
เมื่อคืนนี้เรากันไป
เออหัวหน้าเขียว ออกไปเกือปลามื้อเช้านะ แล้วก็มาเฮ็ดคลิปของร้อยพ่อใหญ่เวียนนั่นล่ะ <coughs> ต่อแล้ว แล้วมื้อเช้านี้ของร้อยพ่อใหญ่เวียนหน่วยนั้นเฮ็ดคลิปไป
ทั้งคลองของมันก็ได้
เออตั้งหลายตอน ตั้งสี่ห้าคลิปพู้นว่า อันคลิปพ่อใหญ่เวียนของร้อยคลิป
ส่ง ส่งอีกอารมณ์บ่นี่นะ
เออเราส่งอีกขลม เราส่งตลาดของเรานะส่งร้านร้าน
การเข้าตลาด
ขายจักสานอยู่ตลาด แต่ว่าหมู่เจ้าส่งร้านสามแยกพีเนาะ
ร้านสักพันเขา อืม มันก็บอกผู้สารอยู่
อืมคารมมันเอาตลอดของสุเวียนนะได้ สี่ห้าหน่วยนี่ล่ะสุดนี้นะเกวียน สุดสานอยู่นี่สิได้สองหน่วยหน่วยหนึ่งเราก่อไปแล้ว สุดกำลังข่อยไปถ่ายคลิปอยู่ระยะเนี่ยกำลังคลิปเรากำลังออกอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
พี่น้องทางเวียดนามเพิ่นก็ยังคอมเมนต์มาอยู่จักว่าจั่งใดบ่รู้เรื่อง <laughs> ภาษาเวียดอันเป็นตัวหนังสือ ตัวอังกฤษแต่ว่าเป็นเขียนเป็นคือภาษาเวียดนามนะ
เวียดนามเวียดนาม
อืม
วีดูเรียบเดือกก็บ่
อืม อ้าวเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่คือ การเฮ็ดปากเฮ็ด <coughs> แหวปาก เอาให้เบิ่ง จะจะ ช่วงแหวปากนะสุเที่ยบ่ได้เอาตอนแหวปากให้เบิ่งเอาแต่ตอนขึ้นคอซื่อๆอืมตอนนี้เป็นตอนแหวปาก อ่า เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็แต่ก่อนๆมันก็ เคยเอาให้เบิ่งอยู่ดอกว่าคลิปแหวปากก็ได้ แต่ว่าเป็นคลิปเก่าโดนแล้วเป็นสอง สาม สี่เดือนไปละ ช่วงนี้คลิปเฮาสิออกมื้อหนึ่งสอง ประมาณสองคลิปมื้อหนึ่งสิออกสองคลิปตอนเช้ากับตอนเที่ยง
อืม
พี่น้องสนใจก็ติดตามเบิ่ง อยากเบิ่งคลิป อ่าของ ลอยก็ มี หรือสิเป็นคลิป สานมวยก็มี ลงไปแล้วก็มียังบ่ได้ลงก็มีคลิปสานมวยก็ได้ รอสิลงไปเรื่อยๆอยู่แล้วก็ คลิปของ ของลายสามนี่แหละของลายสามพ่อใหญ่นี่แหละ ก็คลิปนี้เริ่มคลิปนี้เป็นคลิปแรก สำหรับของหน่วยนี้ เอาแต่หม่องสำคัญให้เบิ่ง ช่วงแหวปาก มักชอบจั่งใดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อกับให้ทางช่องเฮา ให้กำลังใจกับผู้ เฮ็ดคลิป กับผู้สาน
ผู้สานก็มีกำลังใจคือกัน
อืม กดไลค์กดแชร์เพิ่นเนี่ยเพิ่น อ่ามี
เรามีความสามารถเนี่ย
เอ่อความสามารถอยากนำเสนอ ความสามารถเพิ่นให้คน อ่าทั่วโลกได้เบิ่ง เพราะว่าคลิปนี้ก็คิดว่าสิออกไปทั่วโลกพู้นล่ะ อ่าคันมีคนเข้าเบิ่งก็ได้ <coughs> เป็นวิถีชีวิต พื้นถิ่นอิสานเรา ตาม คอนเซปต์ ชื่อช่องเราก็ส่างเฮ็ดส่างทำ ส่างเฮ็ดส่างทำจั่งซี้ล่ะพื้นถิ่นอิสาน นำเสนอเอ่อนำเสนอภูมิปัญญาท้องถิ่น
ปัญญา
นำเสนอ การจักสานการ อิหยังก็แล้วแต่เกี่ยวกับอั่นพื้นถิ่นอิสานเรา เกี่ยวกับ อ่า การเฮ็ดการทำนี่แหละ <coughs> การสร้างสรรค์ต่างๆนี่แหละ นำเสนอให้พี่ให้น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกัน
ก็อยากตั้งกลุ่มให้ตั้งกลุ่มดอก
อืม
จักสานนี่ก็ได้
โอ้ตั้งหลายเที่ยกลุ่มบ้านเฮานี่ก็แตกสลายขาดไป <laughs> ตั้งตั้งไปแดกอะ แนวมันบ่มีเวลาสิมารวมกันปานใดเนาะเอออันช่วงรวมกันได้มันก็รวมอยู่แต่ว่ามันก็
บ่รวมเนาะ
กลุ่มก็กลุ่มมันก็ไปบ่รอดแนวมัน
เฮ็ดแล้วมันก็อยากไปบ้านไป
ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่แนวจักสานนี่เราบ่ได้เป็นอาชีพปานนั้นเนาะ เราก็แค่ เอาเวลาว่างเราสานบ่ล่ะ งานหลักๆเราก็คือเราก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ด
อืม
ไร่เฮ็ดนา
สิไปตั้งนั่งเฮ็ดมันบ่ได้หรอก
<coughs> เอ่อกรีดยงกรีดยาง แล้วแต่นานาอาชีพของแต่ละบุคคลเออหาเวลาเฮ็ดว่างๆซื่อๆ
หาเวลาเฮ็ด
ก็เลย นับมื้อสิเบิดไปแล้วว่าพื้น งานฝีมือพวกนี้นะ
เบิดผู้เฒ่าแล้วก็เบิดแล้ว
เออเบิดผู้เฒ่าเบิดรุ่นเฮานี่ไปแล้วนี่จักสิมีบ่มีรุ่นใหม่น่ะสานน่ะ
อืม
อยากได้หยังก็สิไปหาซื้อเอาร้านจักสานพู้นแหล้ว ทั้งแถบเฮานี่ก็คิดว่า แม่นบ่หมดก็สิน้อยลงแล้วไปการจักการสาน จั่งว่าอยากนำเสนอ เกี่ยวกับของพวกนี้ไว้
อืม
สืบทอดไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งกันให้ คนที่ <coughs> อ่าอยู่ในเมืองอยู่ตาม พื้นที่ที่ บ่บ่มีการจักสานจั่งซี้ได้เห็นได้ เบิ่งกันไว้เรียนรู้กันไว้สืบทอดกันไป นี่เป็น แหวปากแบบไผ่กาวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าของพ่อใหญ่เวียนที่เอาให้เบิ่งคลิปผ่านๆไปหั้น มันสิเป็นแหวปากแบบไผ่กลม สามเส้นคือกันไผ่กลมก็ได้แต่ว่าบ่ได้สานแบบไผ่กาว ไผ่กลมนี่เพิ่นสิเกี่ยวๆบิดกันไปเออบิดไปบิดไปซื่อคล้ายๆฟันเสือกน่ะเนาะ
เกี่ยวกันไปซื่อๆบิดไป
แต่ว่าเกี่ยว เกี่ยวบิดเอาเส้นซั่งตอกซั่งมันนั่นล่ะ ข้ามข้ามสามลอดเออข้ามสามลอดสองบางคนน่ะหรือแล้วแต่บางคนก็ข้ามสองลอดหนึ่งแม่นบ่
แล้วแต่จังหวะอันนั้น อืม
ไผ่กลมน่ะบ่ผิดเฮ็ดจั่งใดก็บ่ผิด ถูกเบิด ข้ามสามลอดสองก็ได้หรือสิข้ามสองลอดหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ผู้สิเฮ็ดไผ่กลมน่ะ มันบ่มันบ่เป็นลายแต่ว่าขอให้มัน อันไผ่แล้วมันเป็น
มันแหว
มันเกี่ยวกันกลมๆเข้าไปแล้วเฮ็ดให้ปากมันแหวออกปากข้องแหวออกเท่านั้นล่ะ อันนี้แทบเป็นไพ่กาว ตัวนี้เป็นไพ่กาว ไพ่กาวนี่ต้องกำหนดข้ามสามลอดสามเท่านั้น แล้วก็เดินเส้นหลังมาเป็นเส้นกลาง แล้วก็เดินเส้นกลางต่อไปเป็นเส้นหน้า แล้วก็จับเส้นหลัง เดินมาเป็นเส้นกลาง เดินต่อสองก้าว เส้นหนึ่งสิเดินสองเที่ยนับจากเดินทั้งหลังมา เนี่ยเดินเส้นหลัง แล้วก็มาเป็นเส้นกลาง แล้วก็จับเดินต่ออีก แต่ว่าบิดลงทั้งลุ่ม นี่ล่ะ มันสิฟันกันไป มันสิเกี่ยวกันไป นี่ไพ่กาว คันผู้เคยเห็นแล้วก็
สิรู้
สิรู้สิเข้าใจอยู่ดอก ตามที่เราเอาให้เบิ่ง หลายรอบหลายรอบหลายรอบต่อหลายรอบแล้วล่ะวะ อ้าวบ่ใส่แบบอมพูดว่าตู้ใส่ <laughs> บิดเอา เออ ข้ามสามลอดสาม ลอดไปเป็นเส้นกลางก็เดินต่ออีกนั่นเกี่ยวลงไป เกี่ยวลอดเส้นนั่นเออ แล้วก็ข้ามสามลอดสาม แล้วก็มาเดินเส้นหลัง ข้ามสามไปลอดสามแล้วก็ไปเป็นเส้นกลาง เส้นกลางก็จับต่ออีกเกี่ยวลงทั้งลุ่มหั่นนี่ ใครสิเป็นตาเอาละสานสุดตอกนี่ก็คิดว่าน่าสิพอเป็นตาเอาละ
เป็น
อืมสิพอดีแล้วก็สิได้ม้วนนี่เบิ่งตั้งขึ้นเด้อ
แดงอีกรอบ รอบสองรอบเท่านั้นล่ะ
นี่เด้ขึ้นมา อีกพอดีสุดตอกก็คือสิโอเคแหละพอดีสุดตอก แล้วก็สิได้ม้วนปากม้วนกวดครัวคือเก่าหั่นล่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน เล่นๆไป มักบ่มักจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ อ่าคลิปหน้าสิเป็นจั่งใดก็คอยติดตามต่อไปสิเป็นคลิปต่อเนื่องไปอีก สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ